ค่ะ
ก็คือจะดูหนาไปเลย
ใช่อย่างตัวนั้นก็ลูกค้าถักส่งไปให้ลูกที่อังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะอ๋ออันนี้น่ารักดีนะคะ ก็คือเป็นการเลือกไหม เลือกก่อนว่าจะเอาเส้นเล็กเส้นใหญ่เอาเป็นเส้นบางเส้นขน
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าดูการใช้งานเป็นหลักว่าเราจะใช้สำหรับทำอะไรเพื่ออะไร
อืม ค่ะอ๋อ
ค่ะ
ก็อย่างนี้ก็เห็น
แล้วก็มาเลือกเส้นไหมให้มันเหมาะกับงาน
และอย่างอันนี้นะคะ อันนี้มีสองสีก็คือมีการต่อกันเหรอคะ
อ่าอย่างตัวนี้จะเป็นไหมข้างล่างจะเป็นแฟนซีเป็นการเติมลูกเล่นเข้าไปอะค่ะให้งานดูแบบว่ามี มี
มีอะไรเล่นมากขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่เป็นผ้าคลุมไหล่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ผืนใหญ่ก็คือสามารถตัดต่อได้ก็คือว่าถ้าเราเริ่มเป็นเอ่อมือใหม่ก็อาจจะใช้แค่เป็นประเภทเดียวถักไปก่อนแต่ว่าถ้าสมมติว่าเก่งขึ้นอยากจะเพิ่มอะไรให้มันมากขึ้น
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คือสามารถทำได้ไหม
ค่ะ ใช่อย่างบางคนก็มา mix เส้นไหมกันเองอย่างเงี้ยค่ะ เลือกไหมทั้งเส้นเรียบแล้วก็เป็นพวกแฟนซีเข้ามา
อ๋อ คือถ้าว่าผืนนี้นี่คือใช้ไหมกี่กี่แบบคะเนี่ยเยอะมากเลย
อันนี้หลายประเภทเลยค่ะ
หลายเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วแต่ว่าเราชอบอะไรก็หยิบขึ้นมาถัก
มันถักกันง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ยเพราะว่า
ดูดูเหมือนยากแต่จริงๆแล้วไม่ยากค่ะถ้าได้เข้ามาแล้วเรามีเทคนิคสอนให้
อ๋อ ค่ะอ๋อแล้วอย่างนี้ลูกค้าที่เข้ามาให้พี่ปอยสอนในส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าจะเป็นเป็นประเภทไหนคะ
ค่ะ เอ่อมีทุกประเภทเลยค่ะตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่แต่ส่วนใหญ่ที่มากันเยอะๆก็จะเป็นกลุ่มแม่บ้าน
แม่บ้านเนาะ
ที่เวลาที่ว่างจากการไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วว่างๆก็เข้ามานั่งถัก
ค่ะอ๋อก็
ค่ะ เป็นงานอดิเรก
งานอดิเรก
แล้วก็เด็กนักศึกษานักเรียนเวลาปิดเทอมอย่างเงี้ยค่ะก็เข้ามาเรียนเพราะว่ามันฝึกสมาธิได้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็คือมีกันทุกประเภทเลยมีทุกกลุ่มเลย
ใช่ค่ะ
คือเรียกได้ว่าการถักไหมพรมการจะทำผ้าพันคอหรือทำเสื้อสักตัวหนึ่งเนี่ยไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเพศ
ค่ะ
ใช่ไหมใครๆก็ทำได้
เด็กที่เล็กที่สุดที่เข้ามาเรียนก็อนุบาลนะคะ
อนุบาล
ใช่ค่ะ
น้องเขาถักอะไรคะ
ถักผ้าพันคอกันเป็นผืนๆเลยค่ะ
เป็นผืนๆเลย
ใช่ค่ะ
คือปามเคยพยายามเหมือนกันแต่ว่าไม่สำเร็จค่ะรู้สึกว่า ความอดทนไม่เพียงพอแต่ว่าน้องๆอนุบาล
อืมอาจอาจจะเป็นยังได้เทคนิคที่ไม่ถูกต้อง
อืมโอเคโอเคไว้เดี๋ยวคราวหลังเนี่ยต้องกลับมาให้พี่ปอยเนี่ยมาสอนเทคนิคที่มันง่ายขึ้นซะหน่อยแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ต้องลองต้องลองค่ะ
จะได้พาพันคอกลับบ้านไปเต็มผืนสักที โอเคอ่ะแล้วอย่างที่แขวนแขวนอยู่นี่คือฝีมือพี่ปอยหมดเลยไหมคะหรือว่า
ลูกค้าค่ะ
ของลูกค้าทั้งหมดเลย
ของลูกค้าด้วยแล้วของทางร้านด้วย
อ๋อแล้วอย่างแต่ละอย่างนี่เวลาการทำแตกต่างกันไหมอย่างผืนนี้ใครทำเอ่ย
ค่ะ อันนี้ลูกค้าค่ะแต่ทางร้านจะเป็นการออกแบบละลวดลายให้
ลูกค้าทำ อันนี้น่ารักมากเลยคือใส่ลายให้เป็นลายหัวใจได้ด้วย
เป็นลายหัวใจค่ะ
อ๋อแล้วแบบผืนนี้น่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
อันนี้ลูกค้าถักอยู่ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ค่ะเสร็จแล้วใช่
ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ <laughs> แล้วอย่างนี้กว่าจะได้เสื้อสักตัวละคะพี่ปอย
ตัวนี้ลูกค้าถักไม่เกินสองอาทิตย์ค่ะ
ไม่เกินสองอาทิตย์อันนี้คือลูกค้าอันนี้ลูกค้ามือเก่ามือใหม่
ใช่ อามือเก่า
อันนี้มือเก่าใช่ไหมแล้วอย่างพี่ปอยถ้าสมมติพี่ปอยจะทำผ้าพันคอสักผืนใช้เวลา
ใช่ค่ะ
นานไหมคะ
ขอสี่วัน
สี่วัน
ค่ะ
สี่วันเร็วมากเลยนะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก่อนไอ้ถ้าเขาถามถักเสื้อเดี๋ยวเสื้อตัวนี้ถักมาแล้วกี่วันคะ
ค่ะ เสื้อตัวนี้เหรอคะอันนี้ประมาณสามวัน
สามวันแล้ว
ใช่แต่ว่ามันจะมีลวดลายพิเศษเข้ามาคือ
อ๋อคือคาดว่าเสื้อตัวนี้จะเสร็จอีกกี่วันคะพี่ปอย
เสื้อตัวนี้ก็ขอสักไม่เกินสองอาทิตย์
เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ได้เสื้อหนึ่งตัวใส่แล้ว
เพราะว่าเสื้อตัวนี้มันจะออกมาเป็นคล้ายๆชุดเดรสด้วย
อ๋อคือยาวเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อใช้ไหมเส้นเล็กๆถักจนได้เป็นชุดยาวแบบนี้นะคะต้อง
ค่ะ
ชื่นชมสุดยอดมากเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ก็คือเท่ากับว่าที่นี่ไม่ได้แค่ขายแต่คือสอนด้วย
ใช่ เน้นสอนค่ะ
เน้นสอนเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือว่าใครสนใจอยากจะเรียนนี่ก็คือให้พี่ปอยสอนได้เลย
ค่ะแค่เข้ามาซื้อไหมพรมเราสอนให้ฟรีเลยนะคะ
อืมอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าอยากจะถักเสื้อถักผ้าพันคออะไรก็คือพี่ปอยถักได้หมดเลย
ได้ค่ะ
อ๋อแล้วมีการถักตุ๊กตาด้วยนะแอบเห็นว่ามีตุ๊กตาข้างบน
อ่าตุ๊กตามีค่ะตัวนี้จะใช้เป็นเครื่องปั่นนะคะ
อ๋อ
มันจะมีอุปกรณ์เป็นเครื่องปั่นหมุนหมุนหมุนออกมาแล้วก็เรามาจับเย็บเอาได้เลย
อ๋อก็คือไม่ต้องใช้มือ
จะถักมือก็ได้ค่ะแต่ถ้าต้องการเร็วด่วนเหมือนกับว่าจะให้ของขวัญเพื่อนอย่างเงี้ยเข้ามาปั่นแป๊บเดียวก็ได้ละ
ค่ะ อ๋อเหรออ๋อก็คือมีเครื่องมีเครื่องขายด้วยไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ
มีด้วยนะคะก็คือว่าครบเครื่องเรื่องงานฝีมือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาที่นี่ได้หมดเลยนะคะแล้วไหมพรมนี่ข้างในเต็มมาหมดเลยอย่างนี้นี่มันมีกี่ประเภทมีอะไรบ้างคะพี่
ค่ะ ไหมพรมมันจะมีหลายประเภทค่ะมัน
มีแบ่งหลักๆ
ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะทำเป็นงานอะไร
ค่ะ
จะเป็นพวกผ้าพันคอ พวกหมวก พวก เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเนื้อให้เลือกเหมือนเราเลือกผ้าค่ะ
อืมอย่างนี้นี่เองก็คือว่า
ใช่ค่ะ
อยากจะได้ผ้าแบบไหนก็คือต้องมาเลือกไหมก่อน
ใช่ค่ะ
แบบนี้ใช่ไหมคะเอาล่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมที่อยากจะเข้ามาถักไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือว่าผ้าพันคออะไรก็ได้นะคะก็สามารถเข้ามาปรึกษาพี่ปอยเดี๋ยวพี่ปอยสอนให้นะคะนี่ฝั่งนู้นก็จะเห็นว่ามีเป็นอุปกรณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ ใช่ค่ะ
เยอะแยะไปหมดเลยมีด้ายมีเป็นหูกระเป๋าใช่ไหม
ค่ะมีเครื่องทำดอกไม้อะไรต่างๆ
อ๋อต้องทำดอกไม้ด้วย
ค่ะ จากไหมเครื่องทำดอกไม้ก็ใช้
เนี่ยอันไหนขอขอดูได้ไหมคะอันไหนคะ
ตัวนี้ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
เอ๊ะมันดูเหมือนไม่น่าจะทำออกมาเป็นไหมพรมได้เลยนะคะเนี่ย
ใช้เศษไหมพรมที่เราเหลือๆค่ะมาทำประดิษฐ์เป็นดอกไม้ติดหมวกติดเสื้ออะไรได้เลยอะค่ะ
อ๋อคือใช้แค่เศษก็ได้เหรอคะอันนี้
ใช่ค่ะจะใช้ไหมพรมไม่เยอะนะคะ
นี่อันนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องที่ถ้าใครไม่เคยทำงานฝีมือก็คงจะไม่รู้จักเนอะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เออว่ามันมีเครื่องแบบนี้ด้วยนะคะเอาล่ะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวให้พี่ปอยฝากร้านนิดนึงแล้วกันค่ะว่าถ้าอยากจะเข้ามาทำงานฝีมือกับพี่ปอยเนี่ยมาได้ที่ไหนคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะก็เข้ามาที่อมรินีรามอินทรานะคะ อยู่ถนนรามอินทราทางเข้าสวนสยามเลยค่ะ
อืมร้านอยู่ตรงกับอะไรเอ่ย
อ่าร้านจะอยู่ติดกับทางด้านของ เอ็ม เค นะคะฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นยาโยอิ
ค่ะ ยาโยกิอ่าหาง่ายๆก็อยู่ระหว่าง
ค่ะ
เอ็ม เค กับยาโยกิ
ใช่ค่ะ
นะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปอยนะคะที่ให้ผมความรู้ว่าโอ้งานฝีมือมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย
ค่ะ มันสนุกกว่าที่คิดค่ะ
อ่าสนุกกว่าที่คิดด้วยนะคะอ่ะ
ใช่ค่ะ
มาสนุกสนุกกันละกันนะคะขอบคุณพี่ปอยมากค่ะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
เอาละค่ะตอนนี้นะคะปาล์มก็ยืนอยู่หน้าร้านคิดโซนนั่นเองค่ะดูจากชื่อเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าต้องเป็นโซนเฉพาะเด็กๆเท่านั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยของข้างในต้องเป็นของน่ารักน่ารักสำหรับเด็กแน่ๆเลยค่ะแต่จะมีอะไรบ้างนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันพร้อมๆกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยชื่อร้านว่าคิดโซนเมื่อกี้
คิดโซนค่ะเป็นโซนของเด็กๆนะคะ
โซนของเด็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในร้านก็จะต้องมีขายของเด็กๆอย่างเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะก็มีทั้งของใช้พวกเด็กอ่าเด็กแรกเกิดนะคะมีเด็กแรกเกิดแล้วก็เป็น
ไหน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 
เด็กอ่อนนะคะมาจนถึงประมาณสามขวบอะค่ะ
อ๋อนี่แอบเห็นอันนี้น่ารักมากเลยค่ะพี่พี่ไม่ได้ทราบชื่อเลยพี่อะไรนะคะ
ค่ะ อ่าชื่อพี่ดาริกาค่ะ
พี่ดาริกามีชื่อเล่นไหม
ค่ะ พี่ดาค่ะเรียกพี่ดาเฉยๆค่ะ
พี่ดาอ่ะพี่ดานะคะอันนี้แอบเห็นว่าเป็นเซตเลยอ่ะน่ารักมากเลยในเซตนี่คือเซตอะไรคะ
ค่ะ เป็นเซตเด็กอ่อนเลยค่ะเป็นเด็กแรกแรกเกิดเลยอะค่ะก็ประกอบด้วยมีมีเอ่อมีชุดนอนชุดหมีนะคะแล้วก็มีผ้าเอ่อมีผ้าห่อตัวแล้วก็มีถุงเท้าแล้วก็มีหมวกไม้แขวนค่ะอยู่ในเซตเดียวกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ น่ารักมากๆเลยเหมาะสำหรับซื้อไปแบบว่าเยี่ยมแบบว่าเพื่อนคลอดลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ค่ะเยี่ยมใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยค่ะเซตนี้เท่าไหร่คะพี่ดา
ค่ะ เซตนี้ประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
โอ้ก็ไม่แพงเนอะได้ครบเซตเลย
ค่ะ ได้ครบเซตเลยค่ะ
ดีมากๆเลยค่ะแล้วนอกจากจะเป็นเด็กอ่อนเด็กแรกเกิดแล้วฝั่งนี้
ค่ะ ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกกระโปรงค่ะเป็น
โตขึ้นมาหน่อยไหม
จะโตขึ้นมาหน่อยประมาณสักสองขวบครึ่งสามขวบอะค่ะ
ค่ะอ๋อก็คือจะมีหลายแบบเป็นชุดกระโปรงนี่มี
ค่ะ ค่ะ ชุดกระโปรงค่ะ
นะคะ
มีทั้งของเอ่อของต่างประเทศแล้วก็เอ่อของบ้านเราค่ะมีหลากหลาย
เหรอ อ๋อชุดนี้น่ารักจังเลยค่ะเป็นลายเสือ
ค่ะ เป็นลายเสือน่ารักมีโฮสด้วย
เป็นมีฮูดด้วย โอ้
<laughs> เก๋มากเลยน่ารัก
คุณแม่คุณพ่อคุณแม่ต้องซื้อให้กับลูกนะคะน่ารักมากเลยค่ะชุดนี้นะอ๋อก็จะคือจะมีทั้งเสื้อผ้า
ค่ะ ค่ะ
นอกจากเสื้อผ้ามีอะไรอีกบ้างไหมคะ
ค่ะแล้วก็มามุมนี้นะคะก็จะเป็นพวกเอ่อกระติกน้ำนะคะเป็นกระติกน้ำที่เราแบบนำเข้าแล้วก็คัดสรรที่แบบเป็นคุณภาพนะคะที่มันแบบว่ามีความปลอดภัยต่อเด็กสูงมีเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
P เอ่อเอ่อเอ่อ <laughs> บี พี เอ นะคะเป็นแบบว่าเป็นมาตรฐานแบบว่าความปลอดภัยต่อเด็กไม่มีสารก่อการมะเร็งอะค่ะ
อืม อ๋อก็คือว่าไม่มีสารใส่น้ำไปแล้วมาสารเจือปนให้เด็กไม่มีเนาะ
แล้วก็ ค่ะค่ะทนความร้อนได้แล้วก็ของญี่ปุ่นก็มีนะคะใส่เป็นพวกเอ่อน้ำน้ำเย็นน้ำแข็งได้ค่ะพวกอุณหภูมิได้
ค่ะ อ๋อก็คือมีเป็นกระติกน้ำมีหมวกมีกระเป๋าด้วยใช่ไหมคะแล้วเห็นของเล่นเหรอ
ค่ะ อ๋อมีแบบพวกของเล่นค่ะเอาใจแบบเด็กๆผู้ชายอะค่ะพวกชอบแบบหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมแต่คือส่วนใหญ่ก็จะเน้นเน้นเกี่ยวกับทุกอย่างนั่นแหละที่เกี่ยวกับเด็กถูกไหมคะเออฝั่งนี้ก็จะเป็นชุด
ค่ะ <laughs> ทุกอย่างค่ะ ค่ะ ค่ะ โซโซอ่ามาทางมุมนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อเสื้อผ้าของเด็กค่ะที่จะออกแบบว่าแบบ
นี่
ออกงานนิดนึงอะค่ะ
ดูโตขึ้นมาหน่อยเนาะอันนี้ดูตัวใหญ่ใช่ไหม
โตขึ้นมาหน่อยค่ะ ค่ะอันนี้เป็นสไตล์แบบเกาหลี
อืมเกาหลี
<laughs> ใส่แบบฟูๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักนะ
ฟูฟู อันคุณพ่อคุณแม่ต้องต้องเป็นคนเลือกให้คุณลูกนะเออน่ารักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างนี้ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มาที่นี่คือเขาตั้งใจมาซื้อหรือว่าเพราะข้างบนแอบเห็นว่าเป็นเหมือนโรงเรียนสอนดนตรีหรืออะไรอย่างนี้คือเด็กๆมาเยอะเหรอคะที่นี่
ค่ะ ค่ะ มา ก็อ่าส่วนมากก็จะมาเป็นประมาณจะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็ถ้าเป็นวันทาก็จะเป็นวันเอ่อจะเป็นช่วง
ค่ะ เย็นๆนะ
เอ่อเย็นๆมังเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือมากันแล้วลูกๆก็จะแบบว่าคุณแม่พามาร้านนี้หน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือร้านนี้จะเป็นแบบเป็นที่แบบจุดของเด็กนักเรียนเอ่อของเด็กเด็กๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ <laughs> เอาเนาะก็เหมือนเป็นจุดนัดพบไหมแบบว่าเธอเธอเดี๋ยวเลิกเรียนไปเจอกันที่โซนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบางทีแบบพอลงจากรถเนี่ยจูงมือคุณแม่ดึงเข้ามาละ
เหรอ
จะเอาสติกเกอร์เอานู่นเอานี่อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่ไงมีสติกเกอร์อย่างนี้นะคะ
มีสติกเกอร์ค่ะบางทีก็ถ้าเป็นแบบผู้ชายก็จะเป็นหุ่นยนต์อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเออก็เป็นอีกหนึ่งร้านดีๆแล้วกันนะคะที่ให้เด็กๆได้เสริมสร้างจินตนาการนะไม่ว่าจะเป็นของใช้ของเล่นต่างๆนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะเห็นแบบนี้เนี่ยอยากจะบอกว่านอกจากนี้เนี่ยยังมีอีกหลายอย่างเลยที่มันน่ารักมาก
ค่ะ น่ารักค่ะมีคิตตี้มีตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ตุ๊กตาเข้าใจได้แต่อันนี้
ค่ะ
นำเสนอว่าน่ารักมาก
ค่ะเป็นหมอนนิทานค่ะเป็นหมอนนิทานเป็นเรื่องราวแบบเป็นภาคภาษาอังกฤษนะคะ
สำหรับ นี่ นี่ให้สอนลูกๆนี่
อ่า ค่ะก่อนนอนอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็ไม่ไม่บาดเจ็บด้วยเพราะว่าเป็นผ้าหมดเลยเนาะ
ก่อน ค่ะ เวลามัน
นอนกอดได้เลย
ค่ะเวลาสกปรกก็เอ่อทำความสะอาดได้ซักได้อะไร
ซักได้ไหมเอาซักได้เนาะก็เห็นไหม
ซักได้ค่ะ บางทีพกพาไปในรถได้ให้ลูกแบบได้อ่านซ้อมภาษาอังกฤษไปแล้วก็แบบหนุนหมอนเป็นหมอนได้
เป็นหมอนได้ก็เหมือนอ่านนิทานเสร็จง่วงก็หลับเลยเห็นไหมไม่อันตรายด้วยน่ารักมากๆเลยเห็นไหมมันจะมีอะไรอีกหลายๆอย่างเลยค่ะคุณผู้ชมที่ร้านนี้นะคะเขาซ่อนเอาไว้ซ่อนความน่ารักเอาไว้
ใช่ค่ะ <laughs> ต้นความน่ารัก
จริงๆเพราะฉะนั้นนะคะถ้าอยากมาสัมผัสความน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะก็ต้องมาที่ร้านนี้เลยค่ะคิดโซนอมรินีค่ะเดี๋ยวให้
ค่ะ
ฝากนิดนึงแล้วก็ว่าร้านอยู่ตรงโซนไหนแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ไหมเผื่อติดต่อค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าเอ่อผ่านมาทางเอ่อถนนรามอินทรานะคะในห้างอมริห้างมอรินี่เนี่ยก็จะตรงจะจะตรงข้ามกับโรงพยาบาลนพรัตน์ค่ะปากทางเข้าสวนสยามค่ะหาง่ายหาง่ายมากเลย <laughs> ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เข้ามาในโครงการก็อยู่ตรงข้างหน้าท็อปเลย
ค่ะอยู่หน้าท็อปเลยค่ะ
แล้วข้างหน้ามีเป็นของเล่นด้วยเออ
ค่ะเป็นเป็นแบบว่าเป็นแบบเป็นมุมของเด็กเลยอะค่ะอันเนี้ยค่ะ
ใช่แล้วนะคะเอาล่ะเพราะฉะนั้นก็หาไม่ยากก็มาอุดหนุนกันละกันนะคะแต่วันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่ดามากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะแล้ววันนี้นะคะเชฟตัวน้อยๆของเราเนี่ยจะมาแนะนำเมนูอาหารอะไรอร่อยๆให้พวกเรานั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะกับช่วงเมนูเด็ดเมนูเด็ด
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนานาค่ะ วันนี้หนูจะมาทำเมนูน้ำมะเขือเทศซ่าค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีน้ำแข็งค่ะ น้ำสไปรท์ค่ะ เกลือค่ะ น้ำมะเขือเทศค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกใส่เกลือลงไปในน้ำมะเขือเทศค่ะ ต่อไปใส่น้ำสไปรท์ค่ะ เดี๋ยวเรามาคนให้เข้ากันนะคะ ต่อไปตักน้ำแข็งใส่แก้วค่ะ
อ่าต่อไปทำอะไร
ต่อไปเทน้ำมะเขือเทศค่ะ
อ่าเบรกเบรกก่อน
นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ ครั้งหน้าน้องนานาจะมาทำอะไรให้ท่านผู้ชมทานติดตามชมกันนะคะ วันนี้น้องนานาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เมนูเด็ก เมนูเด็ก